วันนี้ได้บอนสีมาก้อนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าช่องวานเคยปลูก บอนสีแล้วสวยมากๆแต่ว่า อันนี้ก็จะมาปลูกต้นนี้ให้ดูกันนะคะว่าใช้ดินอะไรปลูก ให้งามเหมือนที่ปลูกต้นบอนสีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ดินอะไรนะคะ และนี่คือดินนะคะดินที่ เผาถ่านนะคะดินที่เผาไฟนะคะแล้วก็จะมีถ่านผสมอยู่ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็นำดินตัวนี้นะคะมาปลูกเนี่ยค่ะดิน แล้วก็จะปลูกกับกระถางอันนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะ เราก็ต้องใส่ มะพร้าวสับลงไปด้วยนะคะจะได้ไม่แน่นเกินไปนะคะ นี่แหละค่ะพอเราใส่ลงไปเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะเคล้าเข้ากันแบบนี้นะคะจะได้ไม่แน่นเกินไปนะคะ ดินที่เราหามาได้นะคะ จะทำให้ดินของเราไม่แน่นเกินไปนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากให้สวย บอนสีแตกกอเร็วนะคะนี่แหละค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็นำดินนะคะ ดินตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะคะ ดินตัวนี้ก็คือดินที่ใต้ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นไม้นะคะ ที่ไปกวาดเอาแต่หน้าดินมานะคะ กวาดแต่หน้าดินมาและถ้าเป็นไปได้นะคะดินใต้ต้นมะขาม ที่ผุๆนะคะเนี่ยเราก็นำมาด้วยนะคะจะทำให้สีบอนอะสีสวยนะคะเราก็รองก้นนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้ดินจากไม้ผุๆนะคะ เนี่ยเอารองก้นนิดนึง เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็นำต้นบอนที่เราได้มานะคะ เนี่ยมีคนง่ายมาต้นหนึ่งนะคะแล้วก็อยากให้เขาสวยนะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องให้ลึกมากนะคะเราก็ตักเอาดินนี้ใส่ลงไปเพราะว่าดินนี้จะไม่แน่นนะคะ นี่แหละค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำดินที่เราผสมไว้แล้วนะคะมากลบ อีกทีนึง แบบนี้เลยนะคะ ดินที่เราผสมไว้นะคะผสมกัน อันนี้ด้วยก็ได้นะคะเนี่ยผสมลงไป โรยหน้านะคะ จะทำให้บอนสีสวย สีก็จะสดด้วยอันนี้เพิ่มสีลงไปนะคะ แค่นี้นะคะ ก็สวยแล้วจากนั้นนะคะถ้าเป็นไปได้ เพราะ เราต้องรดน้ำนะคะ เดี๋ยวนำน้ำมารดนะคะ น้ำนะคะรดน้ำเลยนะคะ รดน้ำแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะเรามีจานรองนิดนึงก็จะดีนะคะ เพราะว่าบอนเราเพิ่งปลูกกว่าจะเหี่ยวนะคะเอาละ นี่ค่ะ รดให้อิ่มน้ำนะคะ ส่วนกะละมังที่เราปลูกนี่ต้องเจาะรูนะคะเจาะรูนะคะ ให้ น้ำ เจาะสัก3รู4รูก็ได้นะคะให้น้ำเด็ดได้บ้างนะคะ ก็จะปลูกใส่แบบนี้ไว้นะคะ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ เราเพาะใส่ถุงต้องการให้เขาโตไวๆนะคะ ก็โดยการที่ใช้ดินตัวเดิมนะคะเนี่ยค่ะดินที่ มีขุยมะพร้าวสับ แล้วก็ดินถุงนะคะ ที่เราผสมเอาไว้นะคะเนี่ยเราผสมเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เนี่ยได้แบบนี้เสร็จนะคะทุก คนก็นำมาใส่ถุงได้เลยนะคะ อะไรที่มันอันนี้คือดินจากข้างๆบ้านนะคะนำมาใส่ก็จะมีหญ้าบ้างอะไรบ้างเราก็เก็บออกไปนะคะ นี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาใส่ถุงเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ถุงเลยนะคะ ดินตัวนี้นะคะจะไม่แน่นนะคะเพราะว่ามีรูระบายน้ำได้ดีนะคะ ถุงดำขนาดนี้นะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า กี่นิ้วนะคะจากนั้นนะคะบอนสีที่เพาะไว้เนี่ยมันจะไม่ค่อยโตนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการเพราะว่าดินแน่นนะคะก็ต้องการที่จะ เปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนดินให้เขา ก็เนี่ยค่ะเราก็เอาแค่ นิดนึงนะคะ แล้วก็รื้อดิน ตรงนี้ออกไปนิดนึงเพราะว่ามันแน่นนะคะ แน่นแล้วเขาก็จะไม่แตกกอนะคะนี่ ก็อยู่แบบนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเราไม่ต้องเอาออกให้หมดนะกลัวเหี่ยวนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ดินตัวเดิมนะคะ ตัวนี้จะไม่ ตัวดินที่เราหามาจากใต้ต้นไม้นะคะมาผสมด้วยนะคะ เพราะว่าเอารองก้นนิดนึงนะคะ จะทำให้ดินไม่แน่นมากนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ รองไปนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาดินตัวนี้กลบลงไปนิดนึง อันนี้คือวิธีการที่ต้นบอนสีเราไม่โตเราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ย แก้ด้วยแบบนี้เลยบอนสีเราไม่โตเลี้ยงยังไงก็ไม่โตนะคะ ลองเปลี่ยนดินใหม่นะคะเนี่ยเปลี่ยนดินแบบนี้ดูนะคะ รับรองว่าไม่นานนะคะจะสวย นะคะบอนสีก็จะสวยจากนั้นเราก็เอาตัวนี้กลบอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ากลัวว่าลึกเกินเราก็ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือทำให้ดูนะคะเผื่อบางคน ไม่มีกระถางก็ใส่ถุงดำได้นะคะเราก็เลี้ยงใส่ถุงดำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จไปต้นหนึ่ง เหลืออีกต้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะเนี่ย เราก็ใส่ดินไว้แบบนี้นะคะตักดินตัวเดิมใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าดินตัวเดิมเนี่ยใส่ไปแล้วนะคะแล้วก็ เอาดินตัวนี้รองไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าดินตัวนี้จะทำให้บอนสีเดินรากดีนะคะไม่แน่น เนี่ยค่ะ ดินแน่นเกินแล้วก็ไม่โตนะคะเนี่ย ไม่โตนะคะเพราะฉะนั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดินไม่โตนะคะ เราก็เอาดินตัวนี้ออกไปนิดนึงนะคะ เอาออกไปบ้างนะคะเพราะว่าดินตัวนี้มันจะแน่นนะคะ ทำให้โตช้าแต่ว่าเหลือไว้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะมีดินเปียกๆอยู่นะคะ เนี่ยเราก็เอารองไว้อย่างนี้นะคะ ไว้แบบนี้ จากนั้นก็เอาดินตัวนี้ ดินที่ร่วนซุยนะคะใส่ลงไป จากบอนสีที่ไม่โตนะคะ เรามาทำแบบนี้ดูนะคะ บอนสีก็จะกลับมาสวย กิ่งไม้ผุๆนะคะ อันนี้คือดินจากใต้โคนมะขามนะคะ หรือจากใต้ต้นก้ามปูหรือต้นไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เรามาทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือ อีกสูตรหนึ่งนะคะทำให้ดูนะคะ จากนั้นก็รดน้ำเลยค่ะ เนี่ย รดน้ำลงไป ทีนี้ก็บอนสีของเราก็จะไม่ แน่นดินไม่แน่นเกินไปนะคะ ก็จะมี อาหารเต็มที่นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีแก้ปัญหาบอนสีไม่โตนะคะทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากๆนะคะ ทุกท่านมองเห็นไหมไม่รู้ไม่เห็นเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะ เมื่อหน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ พอดีแสงเข้าตาเมื่อกี้มองไม่เห็นนะคะ ขอโทษด้วย ก็เนี่ยค่ะ พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็ รดน้ำตามปกตินะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะแตกกอได้ดีนะคะ อันนี้คือ เราก็สามารถที่จะเอาดิน ตัวนี้ก็ได้นะคะ พอยังล้มอยู่ก็เติมไปนิดนึงนะคะ กันเขาล้มนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้รากเขาจะเดินดีแล้วก็จะโตเร็วนะคะ โอเคนะคะ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่นำมาบอกต่อกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ